ช่วง Music Guru ครับอยากจะบอกคุณผู้ชมว่าเป็นช่วงที่เกิดจากคุณผู้ชมล้วนๆเลยครับว่าส่งข้อความกันมาบ้างทาง
ค่ะ
เอส เอ็ม เอส หรือว่าที่ Facebook อ่าอยากจะรู้ว่าพี่คนนู้นเขามีวิธียังไงอย่างนี้อย่างงู้นพี่คนนั้นอะไรอย่างนี้
ค่ะ อ่า ใช่ค่ะ
เราก็จะไปเจาะถามเขามาให้
ซึ่งวิธีนี้ไม่มีจำกัดนะคะจะเป็นเรื่องอะไรก็ได้ถ้าว่าเรื่องนั้นสามารถที่จะหาคำตอบมาให้
ครับ อืม ใช่
เราหามาเลย
มีคนเคยถามผมเรื่องดีเจก็มี
ว่าเออเออเออ
เรื่องเกี่ยวกับการจัดรายการอะไรอย่างนี้อ่ะ
อ่าแล้วก็คือแบบว่าเราก็จะได้ให้ความรู้กับน้องๆไปเนาะ
ใช่ นะครับส่วนวันนี้เนี่ยมีคนส่งข้อความมาถามพันนะฮะทาง เอส เอ็ม เอส สี่หกสี่สองแปดแปดแปด ครับว่าอยากรู้ว่าพอเหนื่อยล้าการทำงานเนี่ยมีวิธียังไงให้พลังมันฟื้น
อืม
เพราะว่าเรื่องของการเป็นศิลปินเนี่ยมันก็จะมีการโชว์ต่อเนื่องนะมุมนี้พี่พิจิกาก็พี่ลูกว่าก็รู้อยู่แล้ว
ใช่ค่ะ อืมใช่
นะฮะมาดูมุมของพั้นช์ครับว่าเขามีวิธีการยังไงครับพั้นช์สวัสดีครับ
ค่ะ
สวัสดีค่ะพั้นช์ค่ะ พบกับพั้นช์นะคะในช่วง MUSIC GURU ค่ะ
คำว่ารักใช้เป็นเหตุผลได้ไหม มันพอไหมคำว่ารัก
พั้นช์ก็มีเทคนิคของพั้นช์นะคะ ถ้าวันไหนเนี่ยที่พั้นช์รู้สึกว่าพั้นช์ล้าๆจากการทำงาน หรือว่าวันไหนต้องเดินสายทั้งวัน หรือว่าวันไหนที่ต้องถ่ายละคร แล้วก็เจอแดด หรือว่าเจอลมที่อยู่ในกลางแจ้งมากๆ แล้วเรารู้สึกอ่อนล้าเพลียนะคะ เทคนิคของพั้นช์ง่ายๆนะคะ ก็คือการกินอาหารรสจัดค่ะ ไม่ว่าจะเป็นส้มตำน้ำตก หรือว่าจะเป็นยำต่างๆ ขอให้มีรสเผ็ด แล้วก็รสจัดเนี่ย มันจะทำให้เรารู้สึกว่าพอเรากินเข้าไปปุ๊บเนี่ย มันจะรู้สึกตื่นขึ้นมาทันที แล้วมันก็พร้อมที่จะ ทำงานได้โดยที่เราไม่รู้สึกเพลียเลยค่ะ
นี่เป็นวิธีของพั้นช์เขานั่นเองครับก็เคลียร์กันไปนะถามพี่ลูกว่าบ้างดีกว่าครับ
อืม
เวลาเคยมีโชว์ติดติดกันในวันเดียวเยอะๆอย่างเงี้ยมีวิธีแบบฟื้นร่างกายแบบเร็วๆยังไงบ้าง
มีวิธีฟื้นร่างกายนอน เหมือนกันนี่
ใช่ไหมผมว่าดีที่สุดแล้วนะ
ดีที่สุดคือการนอนค่ะแล้วก็ที่สำคัญที่สุดก็คือต้องดื่มน้ำเปล่าเยอะๆ
อืม อื
ค่ะก็คือให้ร่างกายเราไม่ขาดน้ำเพราะว่าเวลาขาดน้ำมันจะแบบหมดแรงอ่ะ
ม อืม
เออหรือว่าถ้าเกิดยิ่งถ้าต้องใช้เสียงเยอะๆเนี่ย
อืม อืม
เวลาขาดน้ำไปมันเหมือนกับว่าเส้นเสียงเรามันไม่มันไม่มีอะไรไปหล่อเลี้ยงใช่ค่ะเราก็ต้องจิบน้ำเรื่อยๆอืม
ไม่ชุ่มชื้น อืม ครับผมเขาเรียกว่าดูแลประหนึ่งจุดซ่อนเร้นแหละฮะนะครับดูแลให้ละ
อะไรเหรอคะรักแร้เหรอคะ
อ่า
รักแร้เครา
กล่องเสียงกล่องเสียง
อ๋อ
กล่องเสียงเรานะครับถือว่าเป็นอีกหนึ่งจุดที่ค่อนข้างละเอียดอ่อน นะฮะ
ฉันเครียดนะเนี่ย
ห้ามปล่อยผ่าน
ติดตามความสนุกได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ผ่านทางกล่องรับสัญญาณดาวเทียม gmm Z ทางช่อง สิบหก และช่อง สามสิบสาม หรือรับชมผ่านทางจานดาวเทียมระบบ C band ที่ พี เอส ไอ ช่อง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ด หรือจานดาวเทียมระบบ เค ยู Band ที่ ดี ที วี ช่อง สิบ และสามารถรับชมผ่านทางเคเบิลทีวีไทยชั้นนำทั่วประเทศ ทางออนไลน์สามารถรับชมได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท gmm music ดอท คอม สแลช ไลฟ์ หรือสามารถรับชมผ่านทาง mobile ได้โดย search แอปพลิเคชัน GMM Channel บน App Store หรือชมผ่าน Android โดยพิมพ์ ดับเบิลยู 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 ดอท gmm music ดอท คอม สแลช ไลฟ์ gmm Music บ้านหลังใหญ่ของคนรักดนตรี